วันที่2
Day 2 ค่ะ
Day 2 ค่ะ เริ่มเลย ทัวร์เหมือนเดิมเริ่มที่ 7:30 ตอนนี้เรากำลังจะลงไปที่รถนะคะ เขามาจอดรอแล้ว
ข้าวต้มค่ะปลาท่องโกะค่ะ
อาหารเช้าฟรี
แล้วก็ ยาแก้เมาค่ะ
วันนี้เรามากับทัวร์ซึ่งทัวร์มีแต่เราที่เป็น
มีคนไทย8 คนค่ะบนเรือ
คนไทย
เขาบอกอย่างนี้เหรอ
ใช่เขาบอกว่ามีแค่เราที่เป็นคนไทยนอกนั้นต่างชาติหมด
ไอ้แบบคนก็เยอะนะ
ก็เราไงแค่เรา
แต่เราถ่ายกี่คน
ก็คือเราอ่ะต้องตั้งใจฟังเขาพูดนะเขาเดี๋ยวเราจะงง
ถูก
ว่าเขาจะให้เราไปทำอะไร
ไม่แล้วสำเนียงเขาก็แอบฟังยากนิดนึงปะ พี่ก็ ยากนะ
มีแต่ฝรั่ง
น่าจะเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
มีแต่คนต่างชาติ มีแค่เราที่เป็นคนไทย
คือวันนี้เรา คือเราอาจจะเป็นคนต่างชาติที่สุด
ใช่เราอาจจะเป็นคนต่างชาติที่สุด
ตรงเนี้ย อืม เราอาจจะต่างชาติที่สุดละ
จริง
Yes, thank you, thank you. So I would like to introduce my team. Firstly, our captain is Mr. Do.
เขาบอกว่าเดินเรือชั่วโมงครึ่ง ผ่านมา5 นาทีเพื่อนเพื่อนเราดมยา ดมยาแล้วจ้ะ ยังไม่เริ่ม นี่เขามีถุงขยะให้ กันเมาเรือใช่เพื่อนเราเมายาแล้ว พยาบาลดมยา พยาบาลดมยา ของแท้เอ้ยนี่ อะไร เนี่ยกิจกรรม snorkeling นะคะ วันนี้เราจะไม่ลง เราจะส่งตัวแทนลงไปถ่ายให้ มันจะมีสองคน ที่ว่ายน้ำไป แล้วก็มีเพื่อนไปหา นางเงือกเราแต่ละคน
นางเงือกน้อยลอยไปลอยมา
เราจะกินข้าว lunch เราจะมาดูกันว่าเมนูอาหารที่ทัวร์ให้ในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ
ส่วนเมนูนี้ของเราก็มี มัสมั่นไก่
เฮ้ยผิดอันว่าทำไม
ผัดผัก ผัดอะไรก็ไม่รู้มีเส้นๆน่าจะเป็นหมี่ใต้นะครับ มีไข่เจียวแล้วก็มีปอเปี๊ยะทอดนะครับ นี่แหละ
ไปค่ะ Go go เขาปล่อยเราฟรีสไตล์1 ชั่วโมงครึ่ง อุ้ยนี่ไงทะเลแหวกอ๋อ
ไม่ต้องขึ้นไปดูตรงนู้น
ทะเลแหวกนะคะ ทะเลแหวก
ไปถ่ายรูป
จากตรงพื้นแล้วเราต้องขึ้นไปข้างบนตรงนั้น โอเค เพื่อความสวยเราทำได้
Are you sure?
เพื่อความสวยไงคะ
Oh my god.
เพื่อความสวยเราทำได้ออมสิน
15 minutes เลยนะ you จะขึ้นจริงเหรอ
เพื่อความสวย เพื่อความสวย
เราทำได้ค่ะเราจะขึ้นไป
ค่ะ ถูก วันนี้เราไม่ลงน้ำเพื่อเราจะขึ้นเขา
พรุ่งนี้มันเจอเรือ
ใครหลอกหนูมาที่นี่คะ ฉันว่า โอ้
อันนี้คือ
อ๋อ นี่ไงเข้าแถวถ่ายรูป
เขาเข้าแถวอยู่
เข้าแถวถ่ายรูป
ใช่ถึงแล้ว ว้าว
วิวสวยมาก ขึ้นก็ยาก ลงก็ยาก ดู ขึ้นไปถ่ายข้างบนเสร็จแล้วทุกคน คือสภาพมากแล้วทุกคนต้องรีบถ่ายทำคนละ2 นาทีอะทุกคนต่อแถวกันเยอะ เราจะต้องรีบไปเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะลงไปถ่ายกับน้ำทะเลนะคะ เราจะต้องเตรียมตัวมาหลายชุดนิดนึง สิ่งที่ขาดไม่ได้คือพัดลม พัดลมต้องข้าวและน้ำอย่าลืมพกน้ำขึ้นไปด้วยถ้าไม่อยากไปซื้อข้างบน แต่ลงมาก็เย็นแล้วล่ะ
มาเข้าห้องน้ำค่ะ หลังจากลงมาจากข้างบนแล้วก็แจนก็เปลี่ยนชุดแล้ว
เปลี่ยนชุดแล้วจ้ะ
พร้อมออก ส่วนไปเช็คหลังมาแล้ว ไม่จ้ะ ไม่ทั้งคู่ ขนาดพี่ประโคมแบบว่าครีมกันแดดแบบเยอะมากเลยนะ จะบอกให้พี่ประโคมทุกๆ1 ชั่วโมงเนซ่าแบบฉีดอัดอัดเดี๋ยวจะครีม กันแดดแบบทาอีกอะแต่แบบว่า ไม่ไหวจริงๆ แดดวันนี้มันไม่ได้แรงขนาดนั้น
ไม่ไหว ใช่ค่ะแดดไม่แรงนะ
แต่ ใช่แต่
คือแดดไม่จ้า แต่ว่ามันมีไอร้อนเว้ย
ใช่ ไม่คิดว่าแบบว่ามันจะไหม้ขนาดนี้ เพราะว่าบรรยากาศมันดีมาก ฉันก็เลยปล่อยจอยค่ะ สรุปหลังฉันเป็นเส้นค่ะ
หลังฉันก็เป็นค่ะ ถ้าคุณโอ๋ไม่ทักขึ้นหลังฉันเป็นด้วยค่ะ ฉันไปดูแล้วเป็นเส้นเป็นแถบเลย
ไม่เป็นไร เราไม่ได้มาทุกวัน ไปเดี๋ยวติดตามต่อเราไปถ่ายรูปเซ็ตบิกินี่ที่ริมทะเลก่อนบ๊ายบาย เจอกัน
ตอนนี้ทริปเราจบแล้วนะคะกำลังจะกลับโรงแรม นะคะเดี๋ยวเขาถ่ายรูปเราไว้ด้วยก่อนขึ้นอุ้ยไหน
เอาไหมน่ารักอ่ะ150
น่ารักไหม
บาท ใช่ไหมเนี่ย
ไหน แบลมาก
โอ้ฉันใส่ชุดผิด ฉันใส่เสื้อผิดอย่าไปเอา
เราต้องใส่เข้าไปข้างในใช่ไหม
อุ้ยฉันว่ามันต้องใช่ มัน
อุ้ย
นะมันสวยนะเออ
ต้องใส่ไว้ข้างใน
ก็ยังว่าฉันเห็นตอนฉันก็งง
ฟางกับออมสวยมาก
ฉันว่ามันต้องซื้อนะมันสวยมากอ่ะ สวยนะ ของฉันไม่สวย
ใส่เสื้อผิดนะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่เขาทำให้เราต้องสองอัน
อุ้ย สวยนะ
กลับโรงแรมดีกว่าพาเรา
ไปค่ะ
ไปค่ะทริปวันที่สอง
ใครจะไปเล่นน้ำกันอีก
จบแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปหาข้าวกิน
ส่วนฟ้าเล่น
แต่ว่าต้อง อะไรนะเซนทาร่าค่ะเซนทาร่าอะไรเซนทาร่าอะไร
เซนทาอะไร ฮะเซนทารา เซนทาร่าไลท์
ละไม
เซนทาร่า ไลท์พี่ออส ออสออสอ๋อเดี๋ยวเดินไปข้างหน้านะคะ กับกองกับรถชื่อออสนะ น้องเดินหาด้านหน้า
ค่ะ
พี่ออส
เรียกไปเลยค่ะ
พี่ออส
เอาอันนี้เรียกจริง คนไหน อ๋อนี่ไงเขาคอยโบกมือให้เรา
พี่ออสยังไม่มา
เจอแล้ว เข้าห้องน้ำก่อนไหม ใครเข้า อ๋อปาดเข้า
ปานอีกแล้ว ปานเข้ากี่รอบแล้ววะห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำคล้องคอมันอยู่
หิวข้าวเข้าห้องน้ำดำน้ำทุกคนป้านไปไหนห้องน้ำป้านไปไหน กินข้าวป้านไปไหนดำน้ำ
สรุปข้าวเย็นที่เราจะกินในวันนี้นะคะ ก็คือ room service ของโรงแรมนั่นเอง สั่งเลยจ้า อันนี้เปล่า ร้านอาหารของโรงแรม เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำสระว่ายน้ำที่โรงแรมกันค่ะ เพื่อนๆรออยู่แล้ว ไป น้องไอซ์ <laughs> น้องออม น้องโอ
Hi
안녕하세요
สอนึ่น
โอเไม่ใช่ หนานึงอะไรน่ะย่าเรือน่ะย่าเรือ
ไอใน TikTok นะ
อย่าไป เอ้ยสูง
ลึก ตอนนี้เราว่ายน้ำอยู่ที่โรงแรมนะคะ
เอางี้
เราไม่ออกไปนอกเราเหนื่อย
พี่จะว่ายถอยหลังแหมเก่งแล้วด้วยว่ายถอยหลัง
ว้ายสิวขึ้น
เมื่อไหร่จะไป
ลิลลี่ ยูจะเตะขาบางที่ไม่ได้นะ
มันไปไม่ได้
ข้าวมาเสิร์ฟแล้ว ไหนดู Photo is first เสมอ ข้าว อาหารโรงแรมนะคะ
เธอสั่งน้ำอะไร น้ำแตงโมนะคะ อร่อย
ไปกินด้วยอ่ะ
จริงๆ ไม่ได้หวานมาก
อืม แล้วเพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ
สั่งน้ำ
อ๋อ ชาเขียวตอน 6:20 กินตอนนี้ นอนตอนไหน ลูเชค นุ่มละมุนแต่แบบหวานมาก หวานแบบ150
หวานจัดแล้ว